วันนี้ก็ เป็นวันที่ เราจะไป ส่งพี่หลามกันครั้งสุดท้ายนะครับ ก็โอเคฮะก็สวัสดีฮะกลับมาพบกับช่อง T&T Rider นะครับผมวันนี้เราก็ เป็นวันที่ 30 นะฮะ 30 สิงหาคม ปี 66 วันนี้ก็ เป็นวันที่ เราจะไป ส่งพี่หลามกันครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นที่ไหนนะ แต่ก็เดี๋ยวเราจะ เรียกอะไรนะ เดี๋ยวเราจะขับเจ้าหมูแดงนะครับ ไป ส่ง ที่หลัง เราส่งรถไปแล้วส่งพี่หลามไปแล้ว ขึ้นรถตู้ไปแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปที่ไหนนะครับไป ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 4นะฮะ โอ้โหมืดตื้อเลย ไป บ้านนะ ไปเดี๋ยวเราไป ดูเจอกันอีกทีตอน ถนนสว่างๆดีกว่านะฮะไป โอเคฮะตอนนี้เราก็ มาแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากอยู่ตรง ข้างม.กรุงเทพนะฮะ เติมน้ำมันเต็มถังเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ นะเดี๋ยว set zero ใหม่ นะครับ เต็มถังละเดินทางยาวๆทีนี้ นะ ลุยนะ คิดถึงพี่หลามจะแย่แล้วนะ เดี๋ยวเราต้องรีบไป ไปฮะ ไอ้ลุย โอ้โห ตอนเช้าๆ
ช้านี่ก็เดินทางง่ายฮะรถไม่เยอะนะครับผม ถ้าแบบ เวลาปกติเนี่ยรถติดมากเลยนะเส้นวิภาวดีเนี่ย เอ้ยถูกแล้วนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวเราเดินทางต่อฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นช่วงๆไปนะเพื่อแบบ ให้ดูนะครับบรรยากาศสองข้างทางเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผม set zero ไว้แล้วนะฮะเดี๋ยว ผมกล่าวไว้ว่าผมจะพักทุก150 โลนะครับผม หรือไม่ก็200นะฮะขึ้นอยู่กับว่า จะมีปั๊มหรือเปล่า <laughs> แต่ก็พยายามจะพักให้บ่อยๆฮะ นะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ เดินทางไกลพอสมควรนะฮะ ระยะเวลาเดินทางทั้งหมดประมาณ700เอ้ย <laughs> พูดผิด <laughs> 7 ชั่วโมงกว่านะฮะ ไปฮะเดี๋ยวไปดูกันอีกทีฮะเดี๋ยวอัปเดตอีกทีฮะไป วิวสองข้างทางนะตอนนี้เราก็มาถึงที่ลำตะคองนะฮะ เสียงลมดังนิดนึงนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ 6:40 นะเพราะว่ารถผมมัน นาฬิกามันไวกว่า10 นาที ก็ตอนนี้ก็ 6:40 แล้ว ถึงที่ลำตะคองนะฮะ ก็ ระหว่างทางนะฮะผมก็ไม่ได้กดถ่ายเพราะว่า ฝนตกด้วย <laughs> เลือกวันมาถึงจริงๆฮะ ฝนตกเฉยแล้วก็มีอุบัติเหตุนะฮะ ก็เป็นรถบรรทุก รถบรรทุกแบบรถคว่ำเลยอ่ะ น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์อ่ะพวกน้ำตกน้ำเกลือ ผ้าก๊อซอะไรเนี่ยเต็มถนนเลย ผมก็ลืมกดถ่ายนะกดถ่ายไม่ทันเพราะว่าฝนมันตก กลัวกล้องเปียกไม่ใช่หรอก <laughs> นะก็ บรรยากาศสองข้างทางวันนี้ก็บรรยากาศดีนะฮะ แต่ตรงช่วง อะไรวะเขาเรียกอะไรวะ ที่ออกมาจากสระบุรีหน่อยนะฮะ ฝนมันตกนะครับผม นี่ไปลำตะคองนะเขื่อนลำตะคองนะฮะ เดี๋ยวถึงปั๊มด้านหน้าเดี๋ยวเราก็จะจอดแวะพักก่อนนะตอนนี้ก็วิ่งมา100 กว่าโลแล้ว150 กว่าโลแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะจอดแวะเข้าห้องน้ำยืดเส้นยืดสายซะหน่อย วันนี้ก็ดีนะผมกลับเลือกที่จะ ใส่เบาะ กลับมาใส่เบาะเดิมไม่งั้นเนี่ยปวดตูดแน่เลยตูดหน้านะ <laughs> กลับมาใส่เบาะเดิมๆของฟอร์ซ่านะเราเดินทางไกลนะครับผม อากาศดีนะตอนช่วงเช้า ผมก็ ชอบนะชอบ เดินทางตอนเช้าเช้ามืดอยู่เนี่ย อากาศมันเย็นดี ไปเดี๋ยวเราไปดูตรง ปั๊มที่เราจอดแวะพักกันเลยดีกว่านะไป
ก็โอเคฮะตอนนี้เราก็ มาแวะปั๊มนะฮะผมเติมน้ำมันอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะฮะรีบทำเวลาสักนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> ก็พอดีนัดส่งมอบรถตอนเที่ยงนะฮะก็ เดี๋ยวจะรีบไปนะกลัวไม่ทันนะครับผม ก็ ตอนนี้ก็ฝนเริ่มลงอีกแล้วฮะดูนะ ดูจากเบาะนะฮะเห็นไหม เริ่มมีละอองฝนมาแล้วเดี๋ยว เรารีบเดินทางกันต่อเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวจะสายเกินไป นะครับ ไปเร็วดีกว่าไปช้านะฮะ <laughs> นะฮะเดินทางต่อ ลุย
เมื่อกี้ดูแบบในมือถือแล้วฮะใน Google นะฮะ Google Map ก็ดูแล้วก็ประมาณอีก4 ชั่วโมงกว่าๆฮะกว่าจะถึงนะ ก็เดี๋ยวเราเดินทางต่อฮะ โหรถใหญ่ เส้นเนี่ยอันตรายนะครับพูดตรงๆมอไซค์เนี่ยอันตรายมากนะเพราะว่า รถบรรทุกวิ่งเยอะฮะเราพอรถบรรทุกวิ่งเยอะเนี่ย แล้วยิ่งเราเป็นมอไซค์อ่ะ เวลารถบรรทุกคันใหญ่ๆอ่ะเขาขับผ่านอ่ะมันมีแรงลมดูดนะฮะ ซึ่งมันอันตรายมากๆเราควรที่จะขับห่างให้ได้มากที่สุดนะฮะ ไปลมแรงแล้วฮะ เนี่ยมีชิวแค่นี้ก็ยังใช้ได้นะ <laughs> มาเดี๋ยวผมขอตัวขับรถก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกที ไป โอ้โหฮะ ตอนนี้ก็ฝนตกอีกแล้วโอ้โหเปียกเยอะฮะ <laughs> บันเทิงจริงๆทริปนี้ เขาเลือกมาถูกวันจริงๆ โอ้โห เปียก อุตส่าห์แบบล้างรถหล่อๆมาเพื่องานนี้เละอีกแล้ว <laughs> โอ้โห แล้ว ตามรถแบบนี้แบบ มันเลอะรถมันเลอะ ฝนตกโอ้ย แล้วเนี่ยตกแบบเนี้ยเห็นไหมลายถนนแบบขาวๆเมื่อกี้ มันจะทำให้ถนนลื่นมากๆเลยนะ ตกแบบนี้เนี่ยมันไม่ตกไม่แรงหรอกแต่ก็เปียกอ่ะ <laughs> ตอนนี้คือเปียกหมดแล้ว ภาวนาว่าให้มันหยุดไวๆนะ กว่าจะถึง4 ชั่วโมงเนี่ยให้มันแห้ง โอ้โหบันเทิงจริงๆ แต่จอดพักก็กระไรอยู่อ่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันนะ เออ โอ้ลมก็แรง ไปฮะเดี๋ยวผมถ่ายอัปเดตเรื่อยๆครับผมตอนนี้ขออนุญาตขับรถทำสมาธิ ตั้งสมาธิขับรถก่อนถนนมันลื่นนะต้องระวังโอเคครับไป
โอเคฮะ ตอนนี้ เราก็ มาถึงที่ ชัยภูมิแล้วนะ จังหวัดชัยภูมิตัวจังหวัดแล้ว ก็ เราก็แวะพักเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ ที่จริงก็ถึงตั้งแต่ 8:15 นะฮะ ก็ หยุดพัก นะครับ หยุดพักกินกาแฟเมซอนครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเรา จะเดินทางต่อนะฮะ ก็รวมๆแล้วก็ใช้เวลา3 ชั่วโมงนะฮะ จากกรุงเทพมาถึงชัยภูมิ ถือว่าค่อนข้างเร็ว <laughs> นะครับ เร็วเลยแหละ แล้วก็ดูสภาพรถตอนนี้สิฮะ เละเลย อุตส่าห์ล้างมาอย่างเอี่ยมเมื่อคืนนี้ โอ้โหดู <laughs> ฝนตกทั้งทางเลยนะฮะ ถุงมือก็เปียก ยุ่ยพังหมดแล้ว ดูดิพังยิ่งเจอน้ำยิ่งยุ่ยอ่ะ ถุงมือนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเดินทางต่อฮะผม อีกแค่ ไม่กี่กิโล <laughs> ประมาณ100 โลได้นะฮะ โอ้ย <coughs> เดินทางต่อฮะ100 โล น่าจะพอ น้ำมันน่าจะพอเดี๋ยว ถึงปลายทางแล้วเราค่อยเติมกันอีกทีนะฮะ <coughs> จะกลับเราค่อยเติม โอ้โห หมอกขึ้นเลย ตอนนี้คือตัวผมแบบ ชุ่มฉ่ำมากเลยนะ เปียกแบบไอ้นี่เลยอะ โอ้หนาว <laughs>
อย่างว่าเลยเนาะตกทั้งทางเลย ไป อีกแค่อึดใจเดียว หนาว <laughs> เปียกเปียก ดูทรงแล้วผมน่าจะเป็นไข้อยู่แล้วเนี่ย อาการเริ่มมานะฮะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย หนาว เมื่อกี้ก็ ตอนที่เรานั่งอเมซอนอยู่ก็ ผมก็เปิดแมปดูแล้วนะเราต้องเลี้ยวตรงนี้ ไปทางขอนแก่น หนาวหนาวไม่ใช่หรอก ไอเราก็ไม่เคยมาด้วยทางนี้ เป็นเส้นทางที่แปลกใหม่พอสมควรนะฮะเช็ดกล้องแป๊บ โอ้ย เดี๋ยวเช็ด ชิวก็เปิดนะฮะ มันเปียก รถมันอย่างว่าแหละขับตามรถใหญ่แล้ว ไอ้น้ำมาเนาะ โอ้ยหนาว <laughs> แต่ก็ยังดีฮะถือว่าดีเพราะว่าฝนหยุดแล้วนะฮะ ตอนนี้เรามาเนี่ยผมอย่างว่าแหละมันตกตั้งแต่ก่อนลำตะคองอ่ะ โอ้ยหนาว <laughs> ตกตั้งแต่ก่อนลำตะคองยันชัยภูมิอ่ะ คิดดูว่ากี่กิโลอ่ะ แล้วผมขับฝ่าฝนมา โอ้โหหนาว ไปฮะเหลืออีกประมาณร้อยนิดๆนะก็จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยว ใกล้จะได้เห็นพี่หลาม <laughs> อ่ะตอนนี้ผมขอตัวขับรถก่อนนะฮะ เพราะว่าผมขับรถผมต้องใช้สมาธินะครับผม <laughs> ไว้เดี๋ยวไปดูกันตอน ถึงบ้านเจ้าของใหม่เลยแล้วกันนะไป
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงตัวอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นแล้วนะฮะ ก็สภาพตอนนี้คือแบบรถเละจริงๆนะ ก็โชคดีฮะที่ฝนไม่ตกนะ ก่อนหน้านี้คือแบบเปียก เปียกหมดเลยอะแล้วอย่างว่านะ ก่อนมาคือแบบล้างอย่างเอี่ยมฮะ ตอนนี้คือแบบเละเลยนะฮะ <laughs> โอ้โห ไป เดี๋ยวเราก็ ไปต่อฮะ ไปต่อไปต่อ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็เฉลยเลยแล้วกันนะครับ ก็ เดี๋ยวพี่หลามนะครับ จะกลายมาเป็นหนุ่มขอนแก่นแล้วนะ <laughs> กลายมาเป็นหนุ่มขอนแก่น อยู่อำเภอชุมแพนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไป
ก็เท่าที่ดูแมปเมื่อกี้ก็ใกล้ถึงแล้วฮะ ประมาณ8 โล 10 โลได้ ไปลุยกัน เฮ้ยเมื่อกี้ทางเข้าเราไม่เข้า <laughs> ก็ถือว่าไวมากนะนี่คือแบบผมรวมเวลาพักแล้วอะ รวมเวลาพักแล้วจากกรุงเทพมาถึงชุมแพใช้เวลาไป5 ชั่วโมง คือแบบไวนะถือว่าไวนะ5 ชั่วโมงเนี่ย <laughs> อย่างว่าแหละผมบิด100 103 103 104อย่างเงี้ยเฮ้ย ไม่ต้องเข้าก็ได้มั้ง ไม่รู้ว่าเราไม่เคยมา <laughs> แล้วมันต้องเลี้ยวทางไหนวะ โอ้ยเจ๊ไม่ดูรถเลยอ่ะ เลี้ยวมาแล้วไม่ดูเขาไปรถทางตรงเลย เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวไปทางหนองบัวลำพูนะครับผม เฮ้ย ยังไงอ่ะมันให้เลี้ยวไหมหรือเลี้ยวไม่ได้ อ๋อเขาห้ามเลี้ยวเหรอ ห้ามเลี้ยวก็ไม่เลี้ยวฮะ <laughs> ไปตามทางที่เขาให้ไป แต่มันก็เป็นทางไปได้นะ แต่เขาไม่ให้ไปอ่ะไม่ไปก็ไม่เป็นไร <laughs> เลี้ยวซ้ายรอสัญญาณไฟ รอสัญญาณไฟนะฮะ เดี๋ยวเราต้องเข้าเส้นหลัก เทศบาลเมืองชุมแพ นะครับผม โอ้เริ่มปวดหลังแล้วฮะ ไม่รู้ว่า พี่ๆตำรวจ ที่ชุมแพนี่จะดุหรือเปล่านะ <laughs> ผมเคยไปหลายจังหวัดแล้วแบบเนี่ยใส่ท่อแต่งแล้วแบบ จะโดน ส่วนใหญ่จะโดน คงไม่มีปัญหามั้งเนาะท่อเราก็ไม่ได้ดังอะไรมากมายนะครับ
เดี๋ยวดูแบตได้แบตเท่าไหร่แล้ว โหแบตจะหมดแล้วเหลืออยู่40 กว่าเปอร์เซ็นต์ โอเคเดี๋ยวผมเปิดวาร์ปไปที่บ้าน เจ้าของใหม่เลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอเก็บแบตไว้นิดนึง <laughs> เดี๋ยวแบตจะหมดแล้วนะครับไป
One eternity later.
พอได้ขี่ก่อนแล้ว
เออนั่นละ
พ่อ
ตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับ <laughs> บรรยากาศเดี๋ยวพาดูบรรยากาศ
เอาโอ้โหล่ะพ่อไปแล้ววัน
นี่เรามาถึงกันแล้วนะครับรถลงไป
บีบแต่นะพ่อบีบแต่นะบีบแต่นะ
เดี๋ยวพอเรากูนี้
เดี๋ยว รับตังค์ก่อนฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูอีกรอบไหม
มาสร้าง
ขอบคุณมากครับ
เกิดมา
ไปเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวจอดไปไหน
ก็ตอนนี้ก็
เดี๋ยวจอดไปไหน
เอาเข้ามาจอดในบ้านแล้วนะก็
กันนรอบ
เดี๋ยวจะจากกันแล้ว
ยังใช้งานธรรมดาเลย
นะครับ
กลับมากันจังเอาเพื่อน
โอ้ยกลับมาจะเปลี่ยนเหรออย่าง กลับมาขี่กันจะเปลี่ยนเหรอ
ขี่ไปหน่อยกันจังเปลี่ยนกันจังแบบพาไปเทพง ไปขอโทษ
ลูกซ้ายไปยังดื้อสิมาปิงใส่แน่พวกอ้วนๆน่ะ
ระวังตะหล่มอย่างเดียวนะพวกนี้อะไรแพงซ่อม อะไรแพงเนี่ย
แกงดีแล้ว ถ้าบอกกันนอกแต่40,000หรอก
เนี่ย สู้ๆพี่เราต้องไปต่อพี่
ครับพี่
ต้องไปต่อ
พันนะหลามพี่หลาม
เอาเลยครับ
พี่หลามเรานะครับก็ ต้องจากกันแล้วนะครับก็อยู่ด้วยกันมา2 ปีนะครับ ความทรงจำอะไรมากมายนะครับเกี่ยวกับพี่หลามนะครับ ก็มาส่งให้เจ้าของใหม่แล้วนะครับผมก็ ต้องฝาก ก็นี่ครับเจ้าของใหม่นะ <laughs> ชมหน้าเจ้าของใหม่นะครับผม นะครับก็ ฝากดูแลลูกชายด้วยนะครับพี่
ครับพี่ดูแลดีเลยครับ
ครับผมก็ สบายใจนะครับก็คือพี่เขาก็ จะเอามาใช้เองนะครับผมก็ ผมพูดไว้ในคลิปหลายๆคลิปอยู่แล้วนะครับว่าจะไม่ขายร้านนะครับ จนขายให้คนใช้งานเองจริงๆนะครับ ก็วันนี้ก็มาส่ง พี่หลามครั้งสุดท้ายนะครับ <laughs> โอเคครับพี่เดี๋ยวยังไงผมก็ต้องจากลาแล้วแหละนะครับ <laughs> โอเคขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ ครับ โอเคบ๊ายบายนะพี่หลาม ครับผมขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ อยู่กับเจ้าของใหม่ก็อย่าดื้ออย่างงอแงแล้วกัน ไว้มีโอกาสถ้าโอกาสก็เจอกันนะ ลูกชายไอ้ลูกชายรักมากบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
มาหน้าปีใหม่มาเลย
ครับ
มาเที่ยวมาแวะเลย
โอเคฮะตอนนี้เราก็ ส่ง พี่หลามเสร็จแล้วนะครับพี่หลามอยู่ในบ้านนะ เนี่ยเห็นไหมมืดหน่อย
ชุมแพไม่ตั้งสักที่ครับ
นะครับ ก็
ที่งงใหญ่ครับที่ตั้งด่านครับ
เดี๋ยวเราก็กลับไปแล้วนะครับ ก็แม่ครับพ่อครับกลับไปแล้วครับครับ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ ครับ
หรือว่าอะไรก็โทรมาบอกเลยลูกเด้อ
ครับ ไปเราก็กลับกรุงเทพกัน นะครับ สบายใจฮะ แต่อีกใจหนึ่งก็ เสียใจ กลับแล้วครับพี่สวัสดีครับ <laughs> นะครับผมก็เป็นมิตรภาพเล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเคให้เขาไปก่อนนะฮะเขาทางตรง <laughs> ทางเอก ไปก็ เดินทางกลับกรุงเทพกันนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะที่ พี่หลามก็มีบทบาทในชีวิตนะครับผม ในระยะเวลา2 ปีนะครับที่อยู่ด้วยกันมา ก็รักและผูกพันที่สุดนะครับเป็นรถที่ ผมพูดได้เต็มปากว่า เป็นรถที่ผมรักมากๆรักจนแบบ ชีวิตนี้ไม่เคยร้องไห้ให้กับรถอะนะครับ แต่พี่หลามทำให้ผม ร้องไห้กับเขาได้นะครับแปลว่า เขาเป็นรถที่ผมรักที่สุดนะครับ เพราะอย่างว่าเนาะผู้ชายจะไม่ยอมเสียน้ำตาให้อะไรง่ายๆนะ ถ้าไม่ใช่สิ่งที่รักจริงๆนะครับ ก็ สบายใจแล้วแหละนะก็ มาเป็นหนุ่ม พี่หลามก็มาเป็นหนุ่มขอนแก่นนะครับ หนุ่มชุมแพ
ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายเกี่ยวกับพี่หลามนะครับผม ก็ ฝาก ช่องเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้เหมือนเดิมนะช่อง T&T Rider เรานะครับก็ อนาคตจะเป็นรถรุ่นไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะกลับมาขับเหมือนเดิมแต่ก็แนวทางของช่องก็คือ รีวิวรถนะครับรีวิวรถต่างๆมอไซค์นะสายมอไซค์ไง <laughs> แล้วก็จะเป็นแนว Forza นี่แหละมาคุยใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับอะไร Forza เนี่ย ถามได้นะฮะ ก็ผมก็ วันนี้ก็ต้องขอตัว กลับกรุงเทพก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆรักทุกคนเหมือนเดิมฮะไป